ถ้าอย่างนั้นจะไม่อ้อมค้อมแล้วนะ แกคิดยังไงกับหนูดำ
ผมคิดยังไงมันก็ไม่สำคัญเท่าที่พ่อคิดมั้งครับ พ่อไม่ชอบลำ ผมพูดถูกไหม
ฉันเนี่ยนะ
พ่ออาจจะเอ็นดูลำแต่ผมคิดว่าพ่ออาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ หรือพ่อคิดว่า ลำยังไม่เหมาะสมที่อยู่ในฐานะอื่นนอกจากเด็กในบ้านเหรอครับ
ทำไมนักกิ่นเดินเร็วจัง
แกไม่ต้องมาวิเคราะห์ฉัน ฉันถามแกตอบแค่นั้นพอ
และถ้าสิ่งที่ผมตอบมันไม่ถูกใจพ่อล่ะ พ่อก็รู้นี่ครับว่าพ่อบังคับผมไม่ได้
บังคับได้หรือไม่ได้มันไม่สำคัญหรอกนะ แกตอบฉันมาดีกว่า ว่าแกคิดยังไงกับหนูรำ
ผมชอบลำ มันอาจจะเป็นตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้ว และความรู้สึกทุกอย่างมันก็ชัดมากขึ้นเรื่อยๆใช่ครับที่ผมไม่กล้าก็อย่างที่แม่บอกครับ ผมกลัวว่าลำเป็นน้องสาวผม
แล้วตอนนี้แกไม่กลัวแล้วหรือไง
ก็พ่อยืนยันกับผมเลยนี่ครับว่ามันไม่ใช่ แล้วพ่อก็เป็นคนบอกผมเองนะว่าคนเจ้าชู้อย่างพ่อไม่มีความจำเป็นต้องสร้างภาพเนี่ยซึ่งเรื่องนี้ผมเองก็ เห็นด้วย หรือว่าพ่อมองว่าเราไม่คู่ควรกับผมเหรอ ถ้าผมได้รักใครและเขาคนนั้นรักผม เรื่องอื่นก็ไม่มีความหมายครับ สำหรับผม คนคนนั้นก็คือเรา
แล้วถ้าหนูดำเขาเป็น
BugabooInter